Notebook สอง in หนึ่ง คือโน้ตบุ๊กที่มีลักษณะเป็นแท็บเล็ตในตัว โดยมีทั้งแบบ Convertible ที่พับได้ สามร้อยหกสิบ องศา และแบบ Detachable ที่แยกหน้าจอและแป้นพิมพ์ออกจากกันได้ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ผลิตโน้ตบุ๊กประเภทนี้หลากหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น เอช พี ASUS Lenovo Microsoft และในแต่ละรุ่นจะมีราคาที่แตกต่างกันไป ในบทความนี้เราจึงจะมาแนะนำวิธีการเลือกโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ที่จะสรุปและแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆให้คุณทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น พร้อมคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เพื่อเป็นตัวช่วยให้กับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ที่ตอบโจทย์ความต้องการใช้งานได้ตรงจุดมากที่สุด อีกทั้งยังมาพร้อมกับ สิบ อันดับโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ประสิทธิภาพสูงจากหลากหลายแบรนด์ ในราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพ ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งแบบ Convertible และ Detachable เมื่อได้ยินชื่อแบรนด์เจ้าตลาดอย่าง ASUS หลายคนคงหมดกังขาในเรื่องประสิทธิภาพไปในทันที ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นเช่นนั้นครับ เพราะจัดเต็มทั้งสเปคและวัสดุคุณภาพ มอบภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราทุกครั้งเมื่อคุณหยิบขึ้นมาใช้งาน โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอชนิด โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม Full เอช ดี ที่มีขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม เที่ยงตรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสริมด้วย ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน คอ ที เอ็ม ไอ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ดสี่จุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ที่มีชิปกราฟิก Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Iris X ในตัวพร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี เอ็ม ศูนย์จุดสอง เอ็น วี เอ็ม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ จึงสามารถใช้ทำงานได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่งานเอกสารไปจนถึงการตัดต่อวิดีโอหรือกราฟิก สาม ดี ทำให้โน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง รุ่นนี้มีความคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ เรียกได้ว่าสามารถใช้ทำงานได้อย่างมืออาชีพสมกับชื่อรุ่น Pro เจ็ด เลยทีเดียวครับสำหรับโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง รุ่นนี้ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน คอ ที เอ็ม ไอ ห้า และ ไอ เจ็ดหนึ่งศูนย์สามห้า จี สี่ พร้อมหน่วยประมวลผลกราฟิก Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Iris ที เอ็ม Plus สามารถทำงานด้าน Illustrator กราฟิก สาม ดี เบื้องต้นรวมไปถึงการตัดต่อวิดีโอได้อย่างลื่นไหล เสริมด้วยแรม แปด กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี ที่มีให้เลือก สอง ความจุคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตามลักษณะการใช้งานของคุณและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือหน้าจอ Pixel Sense ที เอ็ม ขนาด สิบสองจุดสาม ความละเอียดสูงถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บ หนึ่งแปดสองสี่ พี ให้คุณได้สัมผัสกับการแสดงผลที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นครับ สำหรับสายทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ประสิทธิภาพสูงสักเครื่องที่มาพร้อมกับราคาสมเหตุสมผล รุ่นนี้อาจจะเหมาะสมกับคุณมากที่สุดครับ เพราะขับเคลื่อนการทำงานด้วยขุมพลัง เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ ยู สี่จุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ที่ภายในมีชิปกราฟิกตัวเทพอย่าง เอ เอ็ม ดี Radeon Graphics ทำให้สามารถใช้ทำงานด้านตกแต่งรูปภาพ ตัดต่อวิดีโอ หรือกราฟิก สาม ดี ได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหา เสริมด้วยแรม สิบหก กิกะไบต์ พร้อม เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม เอ็ม ศูนย์จุดสอง พี ซี อีก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ จะอ่านหรือเขียนข้อมูลก็ประมวลผลได้รวดเร็วไม่ต้องรอนานครับ เป็นโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ที่เราขอรับรองเลยว่าจะสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครอบคลุมทุกลักษณะ ด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส Convertible ขนาด สิบสี่ ที่มาพร้อมกับปากกา Zenvo ให้คุณได้ใช้งานได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นสำหรับการทำงานหรือเพื่อความบันเทิง พร้อม ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน คอ ที เอ็ม ไอ ห้าหนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ตัวแรงสามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ อีกทั้งยังรองรับ Wi-Fi หก ให้คุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างเสถียรและเร็วแรงยิ่งขึ้น แถมยังมีตัวเครื่องบางช่วยให้พกพาง่าย นอกจากนี้รุ่นนี้ยังได้รับการปรับแต่งเสียงลำโพงสเตอริโอจาก บี และ โอ แบรนด์เครื่องเสียงระดับพรีเมียม จะทำงานก็ได้หรือบันเทิงก็เด่นครับ สำหรับโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง รุ่นนี้เป็นแบบ Convertible ที่มีความพิเศษตรงระบบปฏิบัติการที่ไม่ใช่ Microsoft Windows แต่เป็น Chrome โอ เอส ของ Google ซึ่งมีส่วนต่อประสานกับผู้ใช้งาน User Interface ยู ไอ เหมือนกับสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรับรองได้เลยว่าคุณจะใช้งานได้อย่างสะดวกแน่นอน โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน คอ ที เอ็ม ไอ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า จี สี่ มีแรมพร้อมใช้งานที่ แปด กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี เอ็ม ศูนย์จุดสอง เอ็น วี เอ็ม พี ซี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตอบสนองการทำงานระดับต้นไปจนถึงระดับกลางได้ดี พร้อมลำโพงคู่ที่ปรับแต่งโดย Harman Kardon ให้คุณได้เพลิดเพลินกับการดูหนังและฟังเพลงอย่างเต็มอรรถรสครับ นี่คือโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง ราคาคุ้มค่าตัวอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับจุดเด่นสุดพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Pixel Sense ที เอ็ม สิบจุดห้า ความละเอียดสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สีสันสวยสด เหมาะกับการใช้วาดรูปหรือเขียนแบบ โดยถูกเสริมการป้องกันด้วยกระจกคอร์นิ่งเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนกอริลลาเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนกลาสสามเพื่อให้ทนทานต่อการขีดข่วนหรือแรงกระแทกจากอุบัติเหตุ ส่วน ซี พี ยู เลือกใช้ Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Pentium เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Gold สี่สี่สองห้า วาย ที่ถือว่าเป็นระดับเริ่มต้นที่ตอบสนองการใช้งานทั่วไปได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบาเพียง ห้าร้อยห้าสิบสาม กรัมเท่านั้นเบายิ่งกว่าขวดน้ำเสียอีกครับ เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เพราะมีราคาย่อมเยาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท โดยมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สิบจุดหนึ่ง ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ขนาดเท่าแท็บเล็ตทั่วไปส่วนประสิทธิภาพนั้นเทียบเท่ากับแบรนด์ดังหลายดังหลายรุ่นได้สบาย โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม หก กิกะไบต์ และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ชนิด เอ็ม แม็กซ์ ที่สามารถเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้ด้วย ที เอฟ Card ส่วน ซี พี ยู เป็น Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Celeron เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน เอ็น สี่หนึ่งสองศูนย์สี่ คอ สองจุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ รุ่นเริ่มต้นที่แรงกำลังดีส่งผลให้โน้ตบุ๊ก สอง in หนึ่ง รุ่นนี้ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะทำงานเอกสาร ดูหนังและฟังเพลงหรือจะใช้วาดรูปก็ทำได้เพราะรองรับการใช้งานร่วมกับปากกาสไตลัสครับ มอบภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราเกินราคาด้วยตัวบอดี้ที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมดูเงางาม แถมยังเพิ่มความแข็งแรงทนทานมากขึ้นอีกด้วย ส่วนสเปคเองก็ไม่ธรรมดาเพราะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Celeron เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน เอ็น สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ คอ สองจุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ แปด กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี อีก สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งรุ่นนี้ได้ทำการติดตั้ง Windows สิบ ลิขสิทธิ์แท้มาให้คุณพร้อมใช้งานได้ทันที โดยรุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้ทำงานเอกสารและการใช้งานด้านความบันเทิงต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นดูหนัง ฟังเพลง ดูซีรีส์ Netflix รวมไปถึง YouTube แม้จะเป็นแบรนด์ที่หลายคนไม่คุ้นชื่อนักแต่ในตลาดแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กราคาถูกแบรนด์นี้ถือได้ว่าเป็นอันดับท็อปๆของโลกเลยทีเดียว ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Celeron เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน เอ็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และแรม แปด กิกะไบต์ เสริมด้วยพื้นที่จัดเก็บข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบบ เอส เอส ดี ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างลื่นไหลและครอบคลุม อีกทั้งยังมีหน้าจอสุดเทพขนาด สิบสามจุดสาม ชนิด ไอ พี เอส ความละเอียดสูงถึง สอง เค สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คนที่ชื่นชอบดูหนังหรือดูวิดีโอบน YouTube จะต้องดูเพลินจนไม่อยากวางอย่างแน่นอน และที่สำคัญคือมีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมเท่านั้นทำให้พกพาง่ายพร้อมที่จะไปกับคุณได้ทุกที่ครับ คนที่กำลังมองหา Notebook สอง in หนึ่ง สำหรับใช้งานเกี่ยวกับการวาดรูป Photoshop หรืองาน Illustration อื่นๆ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เพราะมีจุดเด่นที่หน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สิบสองจุดหก ความละเอียดสูงที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพในการแสดงขอบเขตสี อาร์ จี บี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอมีสีสันสมจริงใกล้เคียงกับต้นฉบับ เมื่อเวลาทำงานด้านรูปภาพและกราฟิกจึงมีโอกาสผิดเพี้ยนยากนั่นเอง ส่วน ซี พี ยู ของรุ่นนี้เป็น Intel เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Celeron เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน เอ็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองจุดสี่ ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมแรม แปด กิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ชนิด เอส เอส ดี อ่านเขียนข้อมูลได้เร็วแต่อาจจะไม่เหมาะกับการใช้รันซอฟต์แวร์ที่ใช้งาน ซี พี ยู หนักจนเกินไปครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด